สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ Pick a Pile กันค่ะ ในหัวข้อที่ว่าวันนี้จักรวาลมีอะไรที่อยากจะบอกคุณเป็นพิเศษบ้าง มีกองไพ่ให้เลือกสามกองนะคะ กองหมายเลขสอง สาม ห้า เลือกกองไพ่กองที่ดึงดูดสายตาดึงดูดความรู้สึกคุณมากที่สุดนะคะ ใช้ความคิดไม่ เอ่อ ใช้ความรู้สึกไม่ใช่ความคิดนะคะ มีผลในวันที่คุณคลิกเข้ามาดูนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยทั่วไปนะคะ ถ้าข้อความไหนไม่ตรงแสดงว่าข้อความนั้นไม่ใช่ของคุณนะคะ ขอให้ทิ้งเอาไว้ตรงนี้เลยนะคะ ใช้ความรู้สึกนะคะ เลือกได้แล้วเราไปกันเลยค่ะ ที่กองแรกค่ะ กองหมายเลขสองค่ะ กองหมายเลขสองนะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าณเวลานี้นะคะ คุณกำลังคิดฝันถึงสิ่งที่คุณปรารถนาในหลายๆอย่างนะคะ ไพ่อยากแนะนำให้คุณนะคะ หันหน้าไปขอคำปรึกษาจากผู้รู้นะคะ และปรับสมดุลทางอารมณ์ ซึ่งนั่นนะคะจะทำให้คุณเกิดปัญญาในการหาทางทำความฝันให้กลายเป็นความจริง นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ไพ่กองต่อไปกองหมายเลขสามนะคะ ไพ่กองหมายเลขสามนะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้นะคะ คุณมีภาระหน้าที่หนักอึ้งนะคะ ที่จะต้องแบกไว้นะคะ และนั่นทำให้เกิดการทะเลาะกันนะคะ เพราะความคิดเห็นที่มีไม่ลงรอยกันนะคะ ไพ่อยากแนะนำคุณว่าขอให้คุณยึดมั่นในอุดมการณ์ของคุณนะคะ อย่าลังเลใจนะคะ และความสำเร็จจะอยู่ที่ปลายทาง นี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอกค่ะ ต่อไปไพ่กองหมายเลขห้านะคะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าขณะนี้นะคะ คุณมีการตั้งกำแพงใส่ใครบางคนที่โกหกหลอกลวงคุณนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้จะต้องแยกย้ายจากกันนะคะ ไพ่อยากแนะนำคุณว่าขอให้คุณใช้เวลานี้นะคะ ในการพักเยียวยารักษาจิตใจตัวเองนะคะ ทำจิตใจของตัวเองให้เป็นคน ให้เป็นคนที่มีความเข้มแข็ง เอ่อ นิ่งสงบนะคะ กลับมาค้นใจตัวเอง ถามถึงความต้องการและความปรารถนาของตัวเองนี่คือสิ่งที่ไพ่จะบอก ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อยากได้ทำหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์บอกเอาไว้ได้นะคะ ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ